ฮัลโหล lifestyle by somsa นะคะ ไม่ได้ออกคลิปนานแล้วค่ะ ส้มซ่าจะมาแนะแนวนะคะ แนะแนว เวลาเราตัด เวลาเราตัดชายนี่นะคะ เห็นไหมคะ ส้มซ่าจะต่อชายขาไอชุดไทยนี่นะคะ ให้สังเกตตรงนี้นะคะ เราอย่า เราอย่าตัดตัดออกนะคะ ส้มซ่าจะตัดช่วงบนค่ะ เห็นไหมคะ ตัดช่วงบนออกนะคะ แล้วเอาชายของกับผ้าถุงยังคืนเหมือนเดิมนะคะ นี่คือการต่อนะคะ เนี่ย เนี่ยค่ะ ต่อ นี่คือการตัดชายนะคะ ผ้าถุงไทยอย่าเอา อย่าเอาอ่า ตัดแบบผ้าถุงลายจำแหวกเขาขึ้นกี่นิ้วเราก็ทำตามแบบของเขานี่แหละค่ะ นี่คือการตัดชายผ้าถุงไทยนะคะ ตัดส่วนบนนะคะ เสร็จแล้วก็เอามาต่อแบบนี้นะคะ แล้วก็รีดลงส่งลูกค้านะคะ อันนี้เท้าผ้าถุงนะคะ original นะคะ เห็นไหมคะ อันการเข้ารูปเข้าอะไรก็เข้าตามเกล็ดนะคะ เข้าเกล็ดไว้นะคะ เวลาเขาอ้วนแล้วก็เราก็แกะให้เขาได้ค่ะ เนี่ยค่ะ ตามเกล็ดเขาจะมีเกล็ดนะคะ เนี่ยค่ะ ตัดช่วงบนนะคะ ตัดช่วงบน แล้วเอาชายมาต่อก็เหมือนตัดต่อทั่วไปอะค่ะ อันนี้คือแนะแนวนะคะ แล้วก็ อันนี้ตัด ตัด ตัดชายที่มีลูกระบายอย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะ เราเข้ารูป เราเข้ารูป ถ้าไม่มียางยืด ยางยืดสม็อกหรืออะไรอ่ะ เราอย่าเอาเข้าฟิตนะคะ แล้วทีนี้วิธีตัด ตัดที่มีระบายอย่างนี้นะคะ ขั้นตอนนะคะ คือเขาอยากบอกว่าเอาความสั้นให้ ให้ ให้สูงมาประมาณสามนิ้วครึ่งหรือสี่นิ้ว ถ้ามีระบายนะคะ ถ้ามีระบายแบบนี้นะคะ ให้แนะนำตัด ตัดเนี่ยค่ะ ตัดส่วนบนนะคะ เห็นไหมคะ ตัดส่วนเนี้ยค่ะ เลาะออกมาก่อนนะคะ เขาจะมีรอยต่อระหว่างเสื้อกับกระโปรงนะคะ ให้เราตัดส่วนนี้นะคะ ส่วนกระโปรงจะเอาออกกี่นิ้วคะ อันนี้เอาออกสามนิ้วครึ่ง สามนิ้วครึ่ง แล้วก็ เลาะข้างบนนี้ออกนะคะ แล้วเราก็ตัดลงมา แล้วตรงนี้มันก็จะย่อส่วนขึ้นมา มันก็จะได้สั้น แล้วระบายเราก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ สวยเหมือนจากโรงงานเลย แต่ถ้าเราทำอ่ะ ไอ้ตรงย่นๆมันจะไม่เสมอไงคะ อันนี้เราคือเราทำง่ายสำหรับแนะนำที่ว่ามือใหม่ไม่ต้องไปคิดยากนะคะ ให้ให้เลาะไอ้ส่วนรอยต่อเนี่ย แล้วก็เอาชิ้นเนี้ยเขาจะออกกี่นิ้วก็ตัดตัดแล้วก็เอานี่มาต่อนะคะ แต่ถ้าอันไหนมันเลยออกไปเราก็ตัดออกนะคะ เข้ารูปให้ลูกค้าไปได้อีกนะคะ อันนี้คือ การตัดชาย กระโปรงที่มีรอยย่นนะคะ เห็นไหมคะ แล้วมันจะง่ายขึ้นนะคะ เราไม่ต้องไป เลาะตรงนี้ออกแล้วตัดตัดแล้วก็เอาไอ้ย่นย่นนี้มาทำใหม่ อันนี้จะยุ่งยากมากค่ะ เพราะว่า ไอ้ย่นตรงเนี้ย ถ้าระดับมืออาชีพนะคะถึงจะทำสวย แต่ถ้าเรามือใหม่หรืออะไรอะค่ะ อันนี้คือแนะนำเทคนิคนะคะ ง่ายๆ แล้วก็ใช้ได้จริงนะคะ สำหรับมือใหม่หรือใครคิด ไม่ใช่ช่างก็ทำได้อะไรประมาณนี้ค่ะ เนี่ย นะคะ แต่ถ้าสมมติว่า เราเอาเข้า เราเอาเข้า ถ้าจะตัดชายก็ ถ้าจะตัดชายก็ เลาะออกอะค่ะ เลาะออก แล้วมา แล้วตัด ส่วนล่างเนี่ยค่ะออก สมมุติว่าเขาจะตัดเท่าไหร่สามนิ้วเอาขึ้น เราก็ตัด ตัดเสร็จแล้วก็เอาส่วนนี้ขึ้นมาประกอบ อันนี้ก็จะได้สั้นขึ้น ตรงนี้ก็ไม่ต้องไปเลาะนะคะ ไอ้รอยย่นรอยไอ้เนี่ยเห็นไหม อันนี้มืออาชีพเขาจะใส่แล้วมันจะได้ระดับของเขาพอดี แต่ถ้าเป็นมือใหม่เละค่ะ เนี่ยค่ะ ถึงได้บอกว่า อ่า เทคนิคก็สำคัญ ไอเดียก็สร้างสรรค์นะคะ ง่ายค่ะ ตัดชาย ใช้เวลาสอง ยี่สิบนาทีสองตัว เห็นไหมคะ ไม่ต้องคิดยากเลยใช่ไหมคะ ถ้าเป็นมือใหม่หรือคิดไอเดียไม่ออกก็จะมาเลาะไอ้ส่วนนี้แล้วก็ตัดขึ้นมาแล้วก็เอาเอาระบายขึ้นมาคืนให้เขาอะค่ะ นะคะ อันนี้เหมือนกันย้ำนะคะ อย่าให้ไอ้ลายลายผ้าถุงของเขาออกไปนะคะ ให้เขายังอยู่นะคะ แล้วแหวกเท่าไหร่ก็ จำรูปแบบที่เราก่อนตัดเขาแหวกขึ้นกี่นิ้วเราก็จำเอาแล้วก็เอามาแหวกให้เขาคืนนะคะ นี่คือเคล็ดลับในการ ตัดความยาวของผ้าถุงสไตล์แต่ละสไตล์นะคะ ไอเดียมันเจิดเกิดขึ้นทุกวันซ้ำๆมาแบ่งปันอีกแล้วค่ะ ขอบคุณมากมายนะคะ